ทำสวนโดยไม่ต้องทำเองทำอย่างไร วันนี้นะครับเราจะพาไปทำสัญญาเช่าที่ดินเพื่อการเกษตร ซึ่งการทำสวนเกษตรแนวใหม่แบบนี้คือการให้เช่าที่ดินทำสวนในรูปแบบที่เราต้องการ จะเป็นรูปแบบไหนเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ วันนี้เราจะไปกบินทร์บุรีกันนะครับ เราจะไปดูสวนนะครับ แล้วก็ดูโคกหนองนาโมเดลที่ติดริมแม่น้ำนะครับ ไปทำสัญญาเช่าด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราขับรถไปกบินทร์บุรีกันครับ นี่สมาชิก กี่โมงแล้วเนี่ย <laughs> ตอนนี้ 6:30แล้ว เริ่มเดินทางแล้วนะครับออกมาจาก บ้านนะครับ ต้องไปหาของกินก่อน เช้าๆนะ ถนนพญาสัจจานี่เวลา 6:30 นะ 6:33เนี่ยแดดกำลังจะออก มีเมฆฝน เดี๋ยวเราไปหาของกินกันก่อนนะครับ หมูปิ้งร้านเดิม เฮ้ย
ตรงนี้60 บาทค่ะลูกค้า ค่ะ
น่ากินทั้งนั้นเลย
น่ากินทั้งนั้นเลย ดูหุ่นแม่ค้าก็รู้แล้วค่ะ
ใช่ แวะร้านประจำก่อน
ตรงนี้30บวก20เป็น50
เนี่ยมีเครื่องในนะ มีไก่ มีหมู โสนปิ้งกันสดๆ หอมอร่อย
อันนี้ใส่รวมกันไหมคะ
เอาขนมครกเปล่า ไม่เอา
เว้ ตรงนี้70
อ๋อ กินนี้แหละ ไปเซเว่น นี่มีน้ำถั่วเหลือง
บวก
เดี๋ยว
200 บาท
แวะเซเว่นตรงนู้นกิน
นี่ชื่อร้านเขานะหมูย่างเตาถ่านสูตรโบราณบายแม่
แม่อ้วนนี้ครับ
ลงทุนนานจริงๆ
นี่น้ำเต้าหู้นมถั่วเหลืองแท้ 100% นมครกด้วย สดสดร้อนร้อนหลายคนถามนะว่าตรงนี้อยู่ตรงไหนก็คือตรงนี้คือตลาดไฟฟ้านะ เนี่ยตลาดเขาเรียกตลาดไฟฟ้าเพราะอยู่ใกล้กับการไฟฟ้า ของชลบุรีตรงนี้ก็เป็นเยื้องไปเป็นโรงพักนะ โรงพักเสม็ด นะ วิ่งตรงออกสะพานนะครับชลมารควิถี เนี่ยเส้นเนี้ยไปออก แยกคีรี ถนนสุขุมวิทไปทางนี้ เส้นนี้ตัดกันเป็นเส้นพญาสัจจานะครับตรงไปขึ้นสะพานชลมารควิถีออกไปกรุงเทพได้เลย ตรงออกตรงบางทรายฮะ เดินทางกันต่อนะครับ 6:45 ละไป เราก็ ขับรถออกนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยน้องเราไปอยู่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับก็เขาไปซื้อกาแฟนะครับ แต่เราก็มาแวะหน้าเซเว่นตรงนี้กันเลย
ร้านข้าวเหนียว
หมูทอดอันนี้ก็
ข้าวเหนียวหมูไก่ทอดนะฮะ
นี่ก็โอเคค่ะ
ตอนเช้าเนี่ย
เขาไม่กินน่ะ
ตอนเช้ามีอะไรให้กินเยอะเลยทั้งโจ๊กทั้งอะไรฮะเนี่ยร้านข้างหน้านะโจ๊กก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวนะครับกดไฟฉุกเฉินก็
ข้าวเหนียวหมูทอดร้านเนี้ยที่รถอ่ะ
เลยขึ้นมา ขึ้นเลยขึ้นเลย เราก็เดินทางกันต่อนะครับไป
ไปแต่ตอนเช้าแวะ
กบินทร์บุรี
ก็ได้
นี่เมื่อกี้เรากลับรถมานะครับแล้วก็ ขับรถ ตรงไป แยกคีรีนะครับเพื่อจะไปยังถนนสุขุมวิทนะครับแต่กลิ่นตอนนี้กลิ่นในรถเนี่ยอบอวลไปด้วยของกินมากเลย แต่วันนี้เราจะไปทำธุระก่อนนะครับที่กรมที่ดินของกบิน ก่อนจะไป ดูที่นะครับ ไฟเขียวพอดีนี่ครับแยกคีรี เลี้ยวขวาก็ไป ศรีราชาไปพัทยานะครับเลี้ยวซ้ายก็ เข้าชลบุรีเป็นถนนสุขุมวิท เดี๋ยวเราจะไปออก เส้น331นะครับ เพื่อจะไปกบินทร์บุรีกันต่อนะ โอ้ยนี่นะครับ เวลา โอ้16:53 5 โมงเย็นนะครับมาถึงนี่9 โมงประมาณ9 โมงเช้าเป็นไงเหนื่อยไหม
9 โมง เพลียค่ะ
เพลียเนี่ยดูสิดูสภาพ
เพลียค่ะ
เหนื่อยกับ
เคยไหม
ที่ดินโอ้ย7 ชั่วโมงได้มั้ง
7 ชั่วโมงหรือ7 ชั่วโคตร
ไปเราไปที่ดินต่อไปที่ดินที่แปลง ที่ทำสวนอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทำสัญญาเช่าแล้วก็ไปดูสำรวจที่ดินด้วย นี่ครับที่เข้าขับมานะครับไปวังตะเคียนเนี่ยตะกี้ลืมถ่ายให้ดูเป็นถนนแบบ ประมาณ หลายเลนน่ะเนี่ย น่าจะ6 เลนแล้วเนี่ย ถนน6 เลนแล้วกว้างมากแต่นี่
เหลือ 5
ตะกี้ก็เสร็จแล้วตอนนี้ ก็จะอยู่ในโซนแคบนี่กลายเป็นถนน2 เลนแล้ว เนี่ย2 เลนมีเลนข้างนี่ของพระปงนะครับนี่
อ๋ออันนี้ถาม
ของพระปง เดี๋ยวเรา กำลังไปกันต่อนะครับใกล้ละ นี่เรามาถึง วัดนะครับ บ้านโนนฝาว นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อใหญ่ๆองค์ใหญ่ๆเป็นเขาเรียก วัดเนินฝาวนะครับ ที่ก็ง่ายๆเลย เดี๋ยวซ้ายนะครับ
ถึงแล้วไวจัง
ไว ตรงนี้ก็จะไป เราจะไปทางวัดบ้านแก่งนะครับ เราจะถึงก่อนวัดบ้านแก่ง ตรงนี้เขาเรียกไป บ้านแก่งวังตะเคียนนะ ขับเข้าไปอีก สักพักนะครับก็จะถึง แล้ว นี่ ลาดยางมาแล้ว ครั้งที่แล้วก็ปรับถนนอยู่นะครับ มีเคยลาดยางมาก่อนแล้วก็ยางมะตอยมันหลุดนะฮะ ก็เขามาลาดยางใหม่ ง่ายเลยนะครับที่ สวย นี่ต้นไม้ใหญ่จุดสังเกตคือมีอาคารนะครับตรงนี้ ที่คือสวนป่าเนี่ยก็ทำนาไป ทั้งหมดเลยนะ นี่มีคนรออยู่แล้ว นี่ป้า ตัดหญ้าให้เรียบร้อย นี่มีหมาด้วย
แต่โนนตรงนั้นน่ะ
นี่
ถ้าป้าจะเอาต้นยางปลูกคุณจะว่าอะไรไหม
ต้นตรงไหนครับ
อยากให้ปลูกให้คุณนี่แหละ
ได้ เดี๋ยวจะปลูกยางเหรอ
ยางนานี่แหละ
เดี๋ยวอาจจะปลูกผลไม้ก็ได้ทุเรียนเอาไหมป้าได้นั่นด้วย
ทุเรียนนะเขตนี้นะ
<laughs> อืม
พอทุเรียนโตท่วมหัวน้ำท่วมตายหมด
อ๋อ ทุเรียนเขตนี้น้ำท่วม ตรงนี้มันเป็นคลองนะครับ โห นี่ไม่รู้ใครได้ยินเห็นนกไหม เนี่ย มีนก เนี่ยนกกระจาบเนี่ย ดูดิ นี่รังนกกระจาบนะครับ ไม่เห็นนานแล้วนะ รังสวยด้วยไม่มีใครมายุ่ง นี่ต้นยางนาป่าใหญ่เนี่ย ตรงนี้ก็มีไร่มันมีนา
มาเผาถ่านนะ
นะ ทุ่งนา เนี่ย เลี้ยงวัวติดถนนใหญ่
ยาตามพฤศจิกาก็ต้องตัดพวกเครือพวกไม้เล็กๆอ่ะ
ไอ้เครือตรงนี้นะ
ใช่นะทีนี้ตัดแล้วคราวนี้มันก็จะโล่งไปก็จะทับถมทับถมทับถม
อืม
พอทับถมแล้วมันโอกาส
อืม
ขึ้นมาใหม่มันก็น้อยอะคุณ
ครับ
คราวนี้ มันก็โล่ง
อืม
ทำโล่งไปทำโล่งไปคราวนี้ต้นไม้มันก็โตนะ
ครับ
โตขึ้นเรื่อยๆคราวนี้มันประสบต้นใหญ่อะ
อืม
สงสัยลมมันแรงมันหักลงขนาดเนี้ย
อ๋อ กิ่งใหญ่เหรอแต่ไม่ใช่ต้นใช่ไหม
กิ่งใหญ่ก็ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ ไม่ใช่ต้นกิ่งมัน
อ๋อเป็นกิ่ง อ๋อ นี่ครับ ส่วนมากจะเป็นต้นยางนานะ
อันนี้ ใช่
สูงทั้งนั้นแหละเราเคยมาทำแผนที่ไว้
อันนี้
ก็
ยังไม่ได้บอกคุณก็เลยไม่กล้าไปถอน
ดูคลิป อ๋อ ถอนได้ ไม่เป็นไรแจ้งแล้ว
ตอนมาเผาถ่านนะ
คือตั้งแต่โควิดผมก็ไม่ค่อยมาเท่าไหร่
โอ้ย
ก็ติดต่อกันทางนี้แหละ ก็คือ
ป้าก็ไม่ค่อยโทรไปหานะอย่าว่าป้านะเพราะว่าป้าก็ดูอย่างเงี้ยดูว่า
ป้าสำราญ ป้าสำราญ <laughs> นี่ครับ
เขาดู
คนดูแลที่เช่าที่นะครับ โดยที่ก็ปลูกมันเป็นไร่เกษตรสวนผสมผสานเขาก็ดูแลอยู่เดิม แต่เราอ่ะตั้งใจจะอนุรักษ์ต้นไม้พวกนี้ไว้นะครับ ให
เขาไป้ขายใกล้เคียงเขาขายไปหมดแล้วเนาะดูที่ต้นใหญ่ๆหมดแล้ว
ใช่ใช่เพราะว่าต้นไม้พวกนี้เนี่ยมันหายากนะ ปลูกระยะเวลาการปลูกนี่ก็หลายสิบปีนะ กว่าจะโตขนาดเนี้ยบางต้นเนี่ยใหญ่มากเป็น50
โตไปอีกนะ
ปีก็มี
5 ปี
ใช่ ก็เลย อนุรักษ์ไว้นะครับ ก็ให้เขาทำเช่าทำสวนเกษตรผสมผสานนะ เนี่ย นะ
ใช่ใช่ใช่ว่าตรงนั้น
ทำสวนเกษตรผสมผสาน อันนี้เป็นไร่ข้าวโพดนะ ลงไว้ ดูดิ สวยมากเลย ข้าวโพดนะครับ ข้าวโพด มีหมากเป็นไร่ชุมชนนะครับน่าอยู่มากเลย เนี่ย ตอนนี้ก็เป็นถนนสาธารณะลาดยางติดกับที่เราเคยเอารถไปจอดตรงนี้แล้วก็เข้าไปทำแผนที่ติดคลองพระปงครับ ตรงนี้อยู่ตรงโครงการเนี่ยหมู่3บ้านแก่งวังตะเคียนนะครับ กบินทร์บุรี อาคารนี้พื้นที่ตรงนี้เราบริจาคให้กับชุมชนไปแล้วนะครับ ให้ใช้ประโยชน์นะครับ สวย นะ ลองดูนี่นะครับทำสัญญาเช่า เราไม่ได้มีเวลามาดูมากนะครับได้ป้าเป็นคนดูแลที่ดี <laughs> ดูแลให้
ตรงนี้ก็100จะ300
สวยมากเลยเนี่ยจริงๆชอบมากนะ รังนกกระจาบเนี่ยชอบมากเลยอันนี้ต้นอะไรอะครับ ม่วงๆเนี่ยป้ารู้ไหม ต้นอะไรเนี่ย มันเหมือนอ้อยอ้อยดำนี่กินได้ไหมอ่ะ
เขาบอกว่ามันเป็นยา
อืม นี่น้องหมา เลี้ยงไว้หลายตัวไหมอ่ะ
3 ตัวนี่แหละมันไม่เห็นกลับบ้านเลยทีมันกลับมารับ
บรรยากาศดี
เจ้าของแดงอยู่ยุ่งน่ะ
เนี่ยพาให้ชมนะครับปกติเนี่ยก็จะมากับพ่อบ่อยนะครับมาตัดหน่อไม้บ้างนะเข้าสำรวจต้นไม้ใหญ่แปลงยางนาบางปีก็ทำนานะตรงเนี้ย เนี่ย ติดถนนสบายนะครับ สายไฟ นี่ ถ่ายรูปกับป้านะมา หลายปีปีนี้พบพ่อไม่อยู่แล้วก็มาดำเนินการต่อนี่เยี่ยมขอบคุณมากเลยครับที่ช่วยดูแลครับนี่ครับป้าบอกว่าอ้อยดำเนี่ย เอาไป กินเป็นยาได้เลี้ยงหนูนาอะไรเงี้ยแต่เอาไปกินทั่วไปนะไม่ได้ อ้อยดำเลยขอนไม้ไปนะ <laughs> อ้อยดำ นี่ชื่อทองแดงทองแดงแหมดูทำเหนื่อยเหนื่อย เดินเดินเดิน ทองแดง หวัดดีหวัดดี ทองแดง ชาวดูแลที่จริงๆทำสวนเกษตรแปลงผสมผสานก็ดีนะครับถ้ามีผู้เช่าที่ดีเราอาจจะแบ่งเก็บค่าเช่าหรือเก็บผลเป็นผลผลิตนะครับก็ให้เขาแบ่งให้แต่เราก็ให้เขาทำในรูปแบบที่เราต้องการนะครับเราอยากได้อะไรปลูกอะไรเราก็มาปลูกเพิ่มได้เขาก็จะดูแล ให้นะครับ ก็วินวินทั้งสองฝ่ายนะครับ เป็นการทำสวนที่ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับ นี่ครับสัญญาเขียนกันหลังรถปกติเนี่ยผมจะเป็นคนเขียนนะครับโดยทำเป็นผมเป็นคนทำสัญญา ถ้าเป็นชื่อเก่าเนี่ยก็จะเป็น ลายมือผมเนี่ยแหละแล้วก็เซ็น
คือถ้ารถชนเนี่ยต้องไปเขียนกันหน้ารถนะ
แต่นี่นะ ใช่ตอนนี้ก็ให้ภรรเมียนะครับแล้วก็น้องๆนะครับฝึกไงแล้วก็แนะนำผู้เช่าให้ดู ว่าเป็นยังไงนะครับจะได้ รู้จักหน้าค่าตานะครับแล้วก็ พามาแนะนำด้วยจริงๆเขาก็มากันแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้ทำสัญญาเช่าเองนี่ก็ฝึกให้เขาทำเอง
ปกติเลขาทำให้
อ่ะใครวะพี่อะ <laughs> ผมโดยตำแหน่งประจำบ้านก็เขาเรียก GB นะครับ General Base <laughs> นะครับสัญญาก็คือแล้วแต่เมียครับเมียใช้ทำอะไรก็ทำกันก็เลยหนีกับพ่อตามาบ่อยนะครับเพราะว่าหนีเมียกันทั้งคู่นะครับก็เลยมากันพ่อตาลูกเขยแต่นี้พ่อไม่อยู่ละไปเดินไปดูที่ไหม
ไปหรือเดินไป
จริงๆมันต้องเดินแต่มันค่ำแล้วเดี๋ยวมันจะมี
เดินไปดูตรงนี้
ไปเดี๋ยวเราขับรถไปดูกันดีกว่านะจริงๆมันมีทางเข้าตรงนี้อีกนะ ไป เราไปดูที่กันต่อนะครับ ที่เนี่ยก็อยู่แนวถนนหมดเลยครับที่ติดถนนนะครับ เนี่ย จริงๆตรงนี้มีขนำอยู่นะแต่รื้อออกไปละที่เป็นพื้นที่โล่งมีบ่อปลานะครับ แต่พอเขาตัดถนนใหม่มันจะเข้ายากนิดนึง แต่วนๆดูได้ เนี่ย แต่จริงๆต้องลงอันนี้ทางปิดไปละ แล้วก็มีทางเข้าอีกนิดนึงคือทาง เล็กๆนะครับแต่ว่าอย่าเข้าไปเลยเพราะมันเข้ายาก
อืมที่ตรงนี้
เนี่ยใช่ เข้าทางนี้ไป มันจะขึ้นยากนิดนึง โอ้ ถนนเข้าที่ ฮะเนี่ย
ไม่ต้องเข้าไปไกลเดี๋ยวกลับมาไม่ได้ ที่เขาจะปลูกมันกัน
แล้วเข้าตรงนี้อันนี้ก็ปลูกมันนะ
ซ้ายครับ
เนี่ยเลยตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำนะฮะ เดี๋ยวลงไปดูกันดีกว่านี่ฮะเรามาดู ที่แต่ระวังหมานะหมาตัวนี้มันเป็นหมาอีกกลุ่มหนึ่งมันจะกัด ลองดู นี่ก็ปลูกมันนะฮะ ปลูกมัน เนี่ย มัน คือตรงนี้เป็นที่ไร่นาสวนผสมนะครับ มีต้นไม้ใหญ่แปลงยางนามีไม้ยืนต้นนะฮะนี่ก็มีต้นมะกอกนะฮะต้นมะกอกเต็มเลย ปกติมาก็เป็นลูกนะฮะ นี่ต้นมะกอกนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีบ่อเดิมเราเลี้ยงปลาไว้นะ แล้วก็ให้เขาดูแลในรูปแบบก็คือเป็นโคกหนองนาตรงนู้นเนี่ยที่เขาไถทั้งหมดนะครับ เราทำนาไว้ตรงพื้นที่ตรงนี้เนี่ยถ้ามันอยู่ ริมคลองพระปงนะฮะก็จะมีน้ำท่วมได้บ้างเวลาน้ำหลากนะครับก็จะท่วมเข้ามาแต่ตรงโซนนู้นเนี่ยที่เห็นแปลงมันตรงนั้นนะครับ ก็จะไม่ท่วมนะครับเพราะนั้นตรงโซนต่ำๆตรงเนี้ยก็จะท่วม เนี่ยนี่แปลง เราเคยเลี้ยงปลาปลานิลปลาสร้อยนะครับ เลี้ยงปลาดุกก็มีก็พามาให้ชมนะครับ สำหรับแปลงโคกหนองนาที่วังตะเคียนอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีเป็นไงดูพร้อมยัง
เขา ทำได้
เนี่ยมัน
แล้วนั่นน่ะ
เดี๋ยวมันเก็บไว้ปลูกต่อก็ติดถนนเนี่ยถนนรถวิ่งอยู่ นี่ต้นมะกอก สบายนะแปลงนี้ก็เป็นหนึ่งในแปลงที่ผมชอบมากเลยนะครับผมกับพ่อชอบเพราะต้นไม้ใหญ่นะฮะ มีคนเคยมาขอซื้อไม้นะครับก็เหมาทั้งแปลงอ่ะก็หลายตังอยู่แต่ก็เราอยากอนุรักษ์ไว้ให้เป็นป่าของชุมชนนะครับคือตั้งใจไว้ให้เป็นป่าของชุมชนก็เลยมีคนค้าไม้หรือโรงสีเนี่ยโรงเลื่อยครับไม่ใช่โรงสีเขามาขอซื้อแต่เราก็เลยซื้อไว้ก่อนนะครับเมื่อสัก6 ปีนะครับโดยประมาณแล้วกันจำไม่ได้แน่นอนมาซื้อไว้นี่วันที่19นะครับปี2565 5 โมงกว่าเนี่ยก็หลายปีแล้วแหละ เพื่ออาจารย์อนุรักษ์เป็นป่าชุมชนนะครับแล้วก็ทำไร่นาสวนเกษตรผสมผสานโคกหนองนาโมเดลแล้วก็สวนผลไม้ต้นไม้ตรงนี้มันเขาหายไปไหนบ้างเขาขายไปแล้วเหรอ
ขายไปแล้ว
เจ้าของที่แปลงนี้ใช่ไหม
ใช่
ข้างๆเสียดายนะ ต้นใหญ่ไหม
ใหญ่ สามคนเนี่ยกอดไม่หุ้มเลยใหญ่ ใหญ่เท่าต้นไม้ต้นนั้นของคุณเนี่ยแหละ
อ๋อที่ใช่ใช่ เสียดายนะ
ตัดไป เอาไปหมดเมื่อวานนี้ยังว่าอู้ถ้าไม่มีป่านี้ไม่มีไม้เหลือหรอก
ใช่เนี่ยเราก็เลยอยากอนุรักษ์ไว้ให้กับชุมชนน่ะนะ
ใช่ขอบคุณมากขอบคุณสำหรับชุมชนบ้านเชียงนะ
เออ ใช่ผม
เนี่ย ที่ว่าป้าจะปลูกคือโนนนั้นนะ โนนนั้นว่าจะเอายางนาใส่
อ๋อตรงนั้นเหรอ
ใช่ตรงนี้มันท่วมตรงนั้นมัน
อ๋อถ้าโซนนั้นอย่าปลูกยางนาเลยผมนึกว่าปลูกขอบที่เพราะโซนนั้นกะว่าจะอาจจะทำบ้าน
โอ้ทางนั้น
ขนำเพราะตรงนั้นน่ะน้ำไม่ท่วม
น้ำไม่ท่วมใช่ใช่
เออนั่นแหละทำขนำแบบ
อ๋อกระท่อมริมน้ำ
ให้ริมน้ำได้แต่ถ้าปลูกขอบเนี้ยได้ใช่กระท่อมริมน้ำ
ขอบตรงนั้นไม่ต้องปลูกแล้วมันมีกำลังจะโต
ใช่
กำลังจะโตนะ
อันนี้ก็ลงมันเหมือนเดิมล่ะ
ลงมันเหมือนเดิม
ลงมันตรงนู้นปลูกข้าวนะ
ปลูกข้าว
ปลูกข้าว
ปลูกมันแล้วก็ปลูกข้าวเนี่ยแต่ปีนี้
อืม ปีนี้เป็นไง เหนื่อย
<laughs> ราคาไม่พอท่ามันเน่าอ่ะฝนมันชุกแต่ต้นปีใช่ไหม
อ่า
เง่าหนึ่งมันจะเหลืออยู่สองหัวสามหัวอย่างเงี้ยมันเน่าอ่ะมันนี่ไม่ชอบฝนนะถ้าฝนตกเยอะๆอ่ะ
อ๋อ ใช่ใช่
เน่าหมด
อืม
ถึงน้ำไม่แช่ก็เน่านะ
อืม
มันเนี่ยไม่เหมือนข้าวเวลาจะทำข้าว น้ำไม่มีอีกฝนก็ไม่ตก
โอ้อันนี้อีแตนยังมีอยู่เลยนะ
นี่กลับมา
แต่
หาอยู่ค่ะ
อืม ก็ไม่มีอะไรแล้วครับป้าก็มาดูปกตินั่นแหละก็
ถ้าปลายฝนต้นหนาวมาแถวนั้นจะโล่งหมดเพราะว่ามันถางรอบที่สอง
ใช่นี่ก็ยังรกอยู่แหละเดี๋ยวค่อยไปถางให้มันเกรียนๆจะได้เข้าไปดูนี่มะกอกน้ำเป็นแถบเลยนะไม่เป็นนะปีนี้ไม่เป็นลูกปีที่แล้วมาอยู่เป็นลูกอยู่เยอะเลยดกมากเลยนะกินไม่ทันคนหลายคนไม่รู้จักมะกอกน้ำคืออะไรเลย
อืม เยอะ ดก เขาไม่รู้จักว่าเขาจะเอาไปทำอะไร
จริงๆกินก็อร่อยนะมะกอกน้ำ
อร่อยอยู่แต่ตอนนี้ไม่รู้จะไปขายให้ใคร
จิ้มเกลือ อ๋อมะกอกน้ำจริงๆมีคนรับซื้อนะขายผมเห็นขายออนไลน์ก็ได้ถ้าลองเดี๋ยวค่อยมาบอกถ้าเก็บให้เดี๋ยวรับซื้อเองก็ได้
เออ
<laughs> เดี๋ยวลองดูนะ
เดี๋ยวให้เย็นๆก่อนเอ๊ะอ๋อสรุปแล้วโนนนั้นไม่ต้องปลูกใช่ไหม
เออ ไม่ปลูกครับตรงนี้ไว้ว่าผมเคยมาตอนช่วงหน้าน้ำหลากอ่ะ
เออ
แล้วเราเห็นตรงเนี้ยแปลงเนี้ยมันไม่ท่วมแต่มัน
ตรงเดียวนั่นแหละที่เดียวนั่นแหละ
ใช่ตรงที่เดียวนอกนั้นก็มีน้ำไหลเข้าที่นะเต็มเลย
แต่มันก็ไหลออกนะมันไม่ทางออก
ใช่มันมีทางออก เนี่ยตรงเนี้ยเคยไปสำรวจหมดแล้วก็เลยแบบ อาจจะถมที่ให้มันสูงขึ้นเพื่อเป็นเนี่ยทำทางให้มันสูงเพื่อเข้าไปยังตรงนั้น
โอ้ได้
แต่อนาคตนะเพราะว่ามันต้องพัฒนาอีกหลายแปลงก็อยากจะทำให้มันดีแหละงั้นเดี๋ยววันนี้ขอตัวกลับก่อน
อยู่ ได้หลายๆคนน่ะ อืม
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือให้ทำมาหากินนะ
ครับ ครับไม่เป็นไรก็ขอให้ผลผูลิตดีๆนะ
โอ้ยด สาธุ
สาธุครับ
อืม
ก็เป็นการเช่าที่ดินทำสวนเกษตรผสมผสานแบบวินวินกันทั้งสองฝ่ายนะครับ จากเดิมนะครับค่าเช่าที่ดินเนี่ยเรากำหนดเป็นตัวเงิน เราก็เปลี่ยนจากการจ่ายเงินมาเป็นการดูแลพัฒนาพื้นที่ตามที่เราต้องการ หรือจ่ายในรูปแบบผลผลิตทางการเกษตรบ้างนะครับเป็นบางคราว ส่วนคนที่เช่านะครับก็ได้ประโยชน์นะครับจากการทำสวนเพื่อเลี้ยงชีพ ก็เป็นผลประโยชน์ต่างตอบแทนที่ลงตัวนะครับเหมาะสำหรับคนที่มีที่ดิน แต่ไม่อยากจะลงมือทำสวนเกษตรเองนะครับ
ใจที่เป็นสุขเสมอ ความธรรมดาที่พบเจอ ฉันสวยงาม สำหรับฉัน โลกแห่งความเป็นจริงที่มันเป็นไป อยู่ที่ความพอใจของคน ที่ตาม